ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอ่อพามาชมข้าวโพดเจ็ดแปดเก้าแปลงต้นสัก นะ ฉีดยาครั้งที่สองครับ วันนี้วันอังคารอ่าอังคารที่แล้วผมฉีดไปแล้ว ก็ข้าวโพดประมาณสิบสามวันนี้วันที่สิบสี่นะครับสิบสามคืนสิบสี่วัน ก็ ประมาณนี้นะครับกำลังตั้งต้นกำลังที่ว่า อยากจะกินอาหารเลยนะครับ อยากจะมี เอาง่ายๆกำลัง เป็นหัวเรียวหัวต่อนะครับที่จะ ต้นใหญ่ไม่ใหญ่อะอยู่ตอนนี้เลยนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ย ครึ่งเดือนแรกถึงสี่สิบวันนะครับ สิบห้าวันถึงสี่สิบห้านะครับ เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อก็เหมือนคนแหละครับกำลังวัยรุ่นกำลังเด็กจะโตขึ้นมาวัยรุ่นจะจะได้รับการสั่งสอนเป็นเป็นคนยังไงถูกไหม จะไปทางไหนล่ะจะไป แบบไหนนะครับ อยู่ที่เรากระทำตอนนี้เลยนะครับ ถ้าเราอัดให้มันดีแต่แรกให้มันอวบอ้วนแต่แรกนะ ไม่ใช่ว่าเลยเดือนไปแล้วแล้วค่อยมาบำรุงแล้วค่อยมาอะไรโน่นนู่นนี่นั่น ต้นมันผอมสูงนะครับเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันก็สูงแล้วก็ผอมแล้วก็สูงไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำให้มันดีตั้งแต่แรกนะครับให้มันอวบอ้วนตั้งแต่แรกให้มันต้นมันแบตั้งแต่ สิบห้าวันแรกนะครับ มัน จะเกิดอะไรขึ้นก็ อะไรครับ ต้นมันก็จะสมบูรณ์ไงครับ อันนี้ฉีดยารอบที่สองนะครับ ฉีดก็ใช้คนฉีดเมื่อวานฝนตกเยอะนะครับ ยาคุมอ่ามีคนถามมาเยอะยาคุมไม่คุมก็ แห้งไม่แห้งขอให้ได้ฉีดครับตามระยะอย่าไปสนใจมันครับว่าจะแห้งหรือไม่แห้งขอให้ต้นขึ้นก่อน แห้งเราก็ต้องฉีดไปครับ ยามันไม่ได้ มีประโยชน์สาร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันไม่มีผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอย่างน้อยก็ต้องมีสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ขอให้มันคุมอยู่นะครับอันนี้รอบที่สองนะถ้าเกิดว่าเราไม่ฉีดยาคุมตั้งแต่รอบแรก หญ้าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนหญ้าที่มันขึ้นมาตั้งแต่แรกนะครับขึ้นมาก่อนตั้งแต่สองสามวันแรกอะพวกประเภทหัวประเภท อ่าเขาเรียกว่าอะไรแห้วหมูใช่ไหม เนี่ย มันก็จะขึ้นเร็วนะครับพวกประเภทหัว เราก็ใช้ พวกคาราลิสนะครับเอ่อพวก มีโซไตโอนบวกอาดาซินเนี่ยยาน้ำยาขวดเนี่ยเอามาฉีดนะครับ อย่างน้อยต้อง สิบกว่าวันขึ้นไปนะครับ อย่างน้อยต้องสิบสี่วันนะครับเวลาเราจะฉีดยาคุมค่า ยาคุมค่าเนี่ย ถ้าเราฉีดตั้งแต่แรกๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ มีโอกาสตายสูงนะครับ มีโอกาสชะงัก แล้วชะงักมันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ สมมุติว่าเราเพิ่งหยอดใหม่ๆ แล้วดิน อ่ะ ข้าวโพดขึ้นแล้ว แต่ดินเนี่ยมันกึ่งที่จะแห้ง ต้นข้าวโพดไม่ค่อยโต แล้วมาเจอยาที่มันทำให้มันชะงักอีก แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันก็จะไม่โตไงครับ มันก็จะเหลืองแดเดือนนึงก็ไม่ไปไหน อะไรก็ไม่ไปไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูงานให้ออกนะครับ ถ้าเรามองไม่ออกแล้วเดี๋ยวทำมามันไม่โตไม่อะไรไม่ได้กำไร แล้วเราจะทำรอบหน้ามันก็จะเข็ดนะครับ ไหนเนี่ย โอ้ นี่ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นพวกเดิมๆนะครับ อ่ะ มาดูเครื่อง ที่ใช้ฉีดนะครับ เครื่องที่ใช้ฉีดก็เป็นโบ๊ทธรรมดาครับ สี่จังหวะสองจังหวะได้หมดแหละ แต่ขอให้ฉีดได้ทั่วนะครับ ขอให้มันได้ได้ ขอให้ได้ฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนจะเป็นคนหรือยังไง อ่ะทำไมผมไม่ใช้โดรน โดรน โดรนใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่าคนงานว่างไงครับ เราก็ให้คนงานมาฉีดก่อน นะครับ อ่ะ ยังไง อ่าอ่าอย่าซ้ำมาก อันนี้ฉีดยาคุ้มค่า อย่าซ้ำมากนะครับ เดี๋ยวดูที่เขาหน้าเขาซ้ำนะ อีกสามวันเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับ มันจะเศร้าเลยนะ นั่นนั่นนั่น เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เวลาเราฉีดนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะฉีดอะ เครื่องที่เราจะฉีดอะ มันมีหลายรูปแบบนะครับ ทั้งเครื่องบินโดรนใช่ไหม อ่า ลากสายปั๊มสามสูบนะครับ ลากลูดลูดลูด แล้วก็มีเครื่องโบ๊ทหลักๆที่เขาใช้กันอยู่นะครับ โบ๊ทมันดียังไง มัน มันดีตรงที่ว่าเวลาลงมาเขาจะหยุดนะครับ ยืนรอให้ลมแรงๆมันพัดไปก่อน ลมมันยาจะได้ไม่เข้าตัวนะครับ หรือเราฉีดไปซ้ายกับขวาก็ได้ เราจะไม่โดนยา เราจะต้องโดนยาน้อยที่สุด ถ้าเป็นสายนะครับ เครื่องมันแรงอ่ะ เราก็ต้องลูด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 นะครับ แต่มันง่าย มันไม่ต้องมาสะพายเป้ อันนี้ข้อเสียก็คือต้องสะพายเป้เห็นไหมครับ เนี่ยสะพายไป เดี๋ยวถ้าช้ายาหมดเร็วก็ ไม่ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นเป็นหน้าข้างนะ หน้าแรกนะครับ แล้วก็หญ้าแห้วหมูมันเยอะนะ ตรงที่เขายืนอยู่อ่ะ มันเยอะนะครับ เยอะก็ต้องช้าๆหน่อย พอไม่มีแล้วก็ลูดไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราอาจจะฉีดซ้ำ เราดูเอาครับ ดูหน้างานเอาว่าเออมัน หญ้าที่เราคุมมาตั้งแต่แรกเนี่ย สามสิบ อ่า ยี่สิบกว่าวันเนี่ย มันขึ้นอีกไหม ถ้ามันขึ้นเราก็ฉีดยาฆ่าอีกทีหนึ่งรอบ อีกรอบนึงนะครับ ก็แค่นั้นเอง เราก็ฉีดฆ่ามันเสีย พอเลยสามสิบวันอ่ะต้นข้าวโพดอ่าเลยหัวเข่าอ่ะมันมีไหม เราจะต้อง ดูนะครับว่าสี่สิบวันถ้า ถ้าทำจริงๆเนี่ยสี่สิบวันจะต้องไม่มีหญ้านะครับ แต่ถ้ามีหญ้าเราต้องเก็บร่องนะใช้เครื่องนี้ก็ได้เก็บร่องครับ ไปทีละร่องสองร่องก็แล้วแต่ ถ้าสามสิบวันแล้วเรายังยังเอาหญ้าไม่อยู่อ่ะไม่ได้นะครับหญ้ามันโตแล้วเราจะใส่ปุ๋ยยังไงอ่ะ เราจะใส่ปุ๋ยยังไงครับช่วงเวลามันได้ได้ปุ๋ยแต่ว่าใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์หญ้ากินหมดอย่างนั้นอ่ะ หญ้ามันโตก่อนอย่างนั้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่า วันและเวลาในการทำข้าวโพดมันเป็นยังไงผมก็อธิบายหลายๆคลิป เยอะแล้วครับ ถ่ายให้ดูเยอะแหละ ก็ย้อนไปดูได้นะครับแล้วมีปัญหาตรงไหนก็มาโทรถามได้อีกอย่างนั้นนะครับแต่ถ้ามาถามผมว่าเอ้ยมันพี่ตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย หยอดวันไหนเอ่อฉีดยาคุมวันไหนผมบอกมาหมดแล้วนะครับอ่ากรุณาย้อนไปดูถ้าถามว่า ร้อยคนโทรมาถามคำถามเดียวกัน ผมสามารถตอบได้แต่มันต้องเป็นคำถามที่ อ่าครอบคลุมหรือว่า อยู่ในอยู่ในคำถามที่ว่าไม่ต้องกว้างครับคำตอบไม่กว้างสมมุติว่าพี่ทำยังไงข้าวโพดเนี่ยใส่ปุ๋ยวันไหนใส่ยาวันไหนฉีดยาวันไหนอะไรยังไงมันไม่ได้ถูกไหม จะถามว่าเออมันหยอดต้องทำยังไงต้องนู่นต้องนี่มันไม่ได้นะครับก็ถามว่า ปกติก็จะถามที่แบบว่าที่มีปัญหาจริงๆอ่า คลิปนึงเนี่ยมันทำไม่จบแล้วนะครับสิบนาทีผมไม่สามารถบอกได้ว่าตั้งแต่เวลาการเตรียมดินจนยันเกี่ยวเนี่ยมันมีขั้นตอนอะไรบ้างเพราะฉะนั้นในแต่ละคลิปก็จะเป็นอย่างๆไปนะครับถามว่าเอ้ยยาหนอนใช้ตัวไหนอ่าได้แต่ถ้าถามว่า เนี่ยต้องหยอด ตั้งแต่หยอดถึงเก็บเกี่ยวเนี่ยมันทำอะไรบ้าง มันพูดมันพูดไม่มันพูดไม่ไหวมันพูดได้มันพูดไม่ไหวนะครับ ประมาณนั้นนะแต่โทรถามมาได้ครับยินดีครับยินดีครับโทรมาคุยถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าจะถามอย่างนั้นโทรมาคุยครับแต่ถ้าถามในไลน์ถามเม้นถามเนี่ยมันมันบอกยากครับ โทรมาถามครับแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มเนี่ยทำยังไง เอ่อตารางมีก็จริงแต่ผมไม่อยาก ไม่อยากให้ยึดตารางครับผมอยากให้ยึดว่า ดูหน้างานเอาดูต้นเอาว่าเราจะทำยังไงต่อนั่นคือเกษตรตัวจริงนั่นคือเราบรรลุ ในการทำข้าวโพด ผมอยากทำให้ท่านผู้ชมได้แบบนั้นอ่ะเวลาเรามองข้าวโพดไปเรามองถึงปัญหาแล้วเรา ตอบโจทย์ตัวเองได้ว่า มันจะต้องทำยังไงต่อมันจะต้องแก้ไขยังไงต่อนะครับ นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น โทรถามได้ครับ ยินดีครับ ไม่คิดตังค์ครับ ปรึกษาได้ครับ วิดีโอคอลมาดูในแปลงที่มันพี่มันเป็นยังไงยังไงยังไง มันเป็นยังไงทำยังไงให้มันได้ผลผลิตทำยังไงให้ ให้มันดีอ่ะเราไม่ขาดทุนนะครับทำยังไงก็ได้ให้มัน เออ มันพอเห็นกำไร พอเห็นช่องทางที่ ที่เราจะเดินไปได้นะครับ ถ้าเราทำไปแล้วเรามองไม่เห็นนะครับ เราเป็นหนี้เรา สุดยอดครับ มันสุดยอดจริงๆนะ เวลาเราเป็นหนี้แล้ว จะหาตรงไหนจ่ายดอก จะหาตรงไหนจ่ายต้น แล้วผลผลิตเราเป็นอย่างเงี้ย เราทำแล้วมันเจ๊ง เราทำแล้วมันไม่ไม่ได้ผลผลิต เราจะทำยังไง เราจะไปต่อกันยังไงครับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่อ่าชาวสวนเราเราอาจจะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ชาวนาชาวไร่ครับ จะต้องเป็นยังไง จะต้องไปทางในทิศทางไหน สิบปีหลังจากนี้ราคาการตลาดเป็นยังไง แล้วราคาปุ๋ยราคาน้ำมันมันเป็นแบบไหน เราจะทำวิธีไหนที่มันยั่งยืน เราจะทำยังไงให้มันโอเคอะนะครับ อ่ะนะครับ มีแต่คนเวียนไปเวียนมา เอ่อ ถึงไหนละ ผมจะบอกว่าทำเกษตรอ่ะ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ มันไม่จบครับ การเรียนรู้มันไม่จบหรอกในการทำเกษตร ผมบอกเลย เรียนรู้ในห้องเรียนมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ในในชีวิตจริงมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใครที่ว่าแน่ ใครที่ว่าแน่นะครับ ผมยังที่ว่าแน่ มันก็ยังมีโอกาสที่จะขาดทุนเพราะอะไร เพราะว่าอากาศเนี่ยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันขึ้นอยู่กับอากาศการเกษตรต้นไม้ น้ำปุ๋ยถูกไหม ฝน มากเกินก็ไม่ดี น้อยเกินก็ไม่ดี อ่ะน้ำไม่มีรสอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเป็นอุตสาหกรรมมันมันอยู่ในร่มครับ มันเป็นเครื่องจักรอ่ะวินาทีนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่านี้เท่านี้จำนวนเท่าไหร่มันมันคำนวณได้ แต่การเกษตรมันคำนวณยาก ในปีปีหนึ่งเราทำได้มากน้อยแค่ไหน สมมติว่าเราทำรอบข้าวโพดรอบนี้ได้ แล้วพอไปขาดทุนรอบหน้าหนาว สรุปทั้งปีทั้งตรงนั้นอ่ะ ทั้งปีอ่ะเราไม่ได้อะไรเลย ใครที่ว่าแน่นะครับ ไปเจอเนี่ยแล้งที่ผ่านมาเงี้ย ต้นทุนทั้งหมดที่ลงไปไม่มีเลย แล้วไปแล้วรอบหน้าเนี่ย รอบนี้จะเอาไหนลงทุน ก็ไปกู้ธกสไงครับ พอกู้ธกสมารอบนี้เผอิญว่าต้อง อ่ะขาดทุนอีกเรียบร้อยถูกไหม นะ ก็เป็นห่วงนะครับ เห็นชาวนาแล้วเป็นห่วงนะ มีคนมาร้องห่มร้องไห้ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันมันผมช่วยใครไม่ได้แล้วนะครับ ผมช่วยได้แค่ ส่งผ่านความรู้ ให้ทุกท่านนะครับ เป็นประสบการณ์ละกัน ผมไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกนะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์ ผมไม่ใช่ ใครที่ไหน ผมเป็นเกษตรกรที่มีประสบการณ์นิดหน่อยแล้วมาเผยแผ่ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้น ตามไปด้วยกันครับ ตามไปเรื่อยๆ ตามไปด้วยกัน อยู่ไปด้วยกันครับ อย่าเพิ่งท้อ คุณมาถูกทางแล้วครับ คุณทำพืชไร่ คุณทำข้าวโพดเนี่ย คุณมาถูกทางแล้ว ผมจะบอกว่า ถ้าเราเนี่ย ปลูกไปปลูกไปเรื่อยๆแล้วไม่มีจุดหมายของเราอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ไม่ไม่ได้ ถ้าเรามีจุดหมายเนี่ยเราเราเราทำเนี่ยเราอยากได้ไร่ละเกวียน เราก็ต้องไปศึกษาครับเวลามัน ทำในขั้นตอนการทำมันเป็นยังไง ในขั้นตอนในการ ปลูกมันเป็นยังไงปลูกมีกี่แบบเราต้องรู้นะครับสูตรปุ๋ยแต่ละสูตรเป็นแบบไหนให้ธาตุอาหารอะไรเราต้องรู้ แต่ละพันธุ์ทำไม บริษัทแต่ละบริษัทมีมีแต่ละเบอร์ไม่เหมือนกันเราต้องรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรดินเรามันเป็นแบบไหนดินดวนดินทราย ดินร่วนดินทรายดินเหนียวดินปนร่วนดินปนเหนียว เราต้องรู้ครับว่ามันเป็นแบบไหนดินค่ามีค่า พี เอช ดินมี สภาพเป็นยังไงค่า พี เอช เป็นแบบไหน เราต้องรู้นะครับไม่รู้ไม่ได้นะครับ เราต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้นะธาตุอาหารเป็นยังไงดินเราเสื่อมสภาพแบบไหนเราทำไปแล้วรอบนี้มันดินมันดีไหมหรือยังไงนะครับ เราต้องรู้นะครับ ไม่รู้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่รู้ทำไงครับ ถ้าไม่รู้ก็เข้ามาศึกษาไงครับไปดูคนอื่นเขาทำครับ ถึงมันจะได้นะ ถ้า วันใดวันหนึ่งเรา ขาดทุนขึ้นมา มันก็ไม่ไหวนะครับ เนาะ เป็นห่วงทุกท่าน นะ เป็นห่วงชาวไร่ชาวนานะครับ เจอหลายรายละ มันไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ไหวก็ต้องเข้ากรุงเทพเงี้ยปล่อยให้นาเช่าให้ยึดไปอะไร มัน เขาเรียกว่า ผิดหวังในการทำเกษตรแล้ว มันจะทำอะไรได้ครับ ถ้าเราทำเกษตรเรา อยู่ด้วยตัวเองแล้วเราอยู่ไม่ได้อะเราไปอยู่กับบริษัทมันยิ่งเสี่ยงกว่าครับมันยิ่ง มันยิ่งเสี่ยงมากๆเลยในการใช้ชีวิตนะครับไปทำงานโรงงานเนี่ยที่บ้าน ไปทำงานโรงงานมาสี่สิบปีกลับมาไม่มีอะไรเลยมีที่มีตังมาซื้อที่ห้าไร่สิบไร่มันไม่ได้นะครับ ภายในสี่ห้าปีภายในสิบปีนี้เราจะทำอะไรเราจะต้องมีอะไรนะครับ อย่างนั้นมันถึงจะถูกนะครับแต่ถ้า เราอยากจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนั้นเสี่ยงนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ การที่เราทำแบบนี้มันเสี่ยงครับการลงทุนทุกอย่างลงทุน เนี่ยเราเป็นเราเป็นนักลงทุนนะ เราทำเนี่ยลงทุนทำอะไร เราซื้อเมล็ดพันธุ์เราลงทุนไหมมันก็เรียกการลงทุนนะครับเราซื้อปุ๋ยเราซื้ออะไรมันเป็นการลงทุนนะครับ เรามีทุนมีกำไรถูกไหม สิ่งที่ เราทำอยู่มันมันมันเสี่ยงนะครับ แต่การที่เรา ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันเสี่ยงยิ่งกว่า เนาะ ฝากไปคิดนะครับ บางทีไปเห็นโอ้โหอันนี้เขาก็ไม่ทำฉีดยาก็ไม่ฉีดปลูกไปปลูกไป ปลูกไปเรื่อยๆมันปลูกไม่ได้นะครับปลูกไปเรื่อยๆมัน มันยังไงอะ ทำแบบขอไปทีอะมันก็ไม่ไหวนะครับบางคนก็เข้าใจนะครับทุนก็ไม่มีโน่นนี่นั่นใครก็ช่วยไม่มีอากาศก็ร้อนแรงก็ไม่มีก็เข้าใจนะครับ แต่ถ้า ทำแล้วมันทำแล้วไม่ได้ดีอ่ะเราก็ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้ทำไม่ได้ถามใครเลยไม่ได้ทำปลูกไปอย่างนั้น แล้วพอมาเกี่ยวมามีผลผลิตขึ้นมามันไม่ได้ตามที่ตั้งไว้ก็ไม่ต้องโทษใครครับโทษตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ได้มาสอนวันนี้แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ